ราคานิ่งออกโซนด้านข้าง ตั้งฐานแถว 26 บาทบวกลบ Indicator MACD มี Divergence และพยายามยกตัวกลับภาพโอกาสในการฟื้นตัวมันก็ดูค่อนข้างจะดีนะครับภาพในตอนนี้เวลาที่เราเห็นหุ้นถอยลงมาแรง แล้วดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ย มันมักจะต้องใช้เวลาในการสร้างฐานนะ ผมไม่ค่อยเห็นจะเป็น V shape นะ
ครับ อาจารย์เปรมสุขมีความรู้ระหว่างบรรทัดเสริมหน่อยไหมครับว่า อะไรคือ pattern ที่ ผู้ลงทุนควรรู้ว่าเนี่ย เด้ง สั้นๆเพื่อลงต่อหรือเป็นการเด้งเพื่อจะกลับตัวเปลี่ยนเทรนด์ครับอาจารย์เปรมสุขครับ
ก็โหอันนี้ก็ถือว่า มันจริงๆก็ต้องใช้อะไรนะ เห็นอยู่บ่อยๆด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามดูภาพหลายๆตัว เวลาที่เรามองส่วนใหญ่เนี่ย ประเด็นก็คือถ้าจะให้ผมขอใช้ตัวของซิงเกอร์แล้วกันนะ เป็นตัวที่ดูน่าสนใจก็คือถ้าแล้วกัน เพราะนี่มันผ่านมาแล้ว ในชุดตอนที่เราเห็นซิงเกอร์นะครับ ลงมาแถวบริเวณนี้ อันนี้น่าจะเห็นชัดหน่อย ลงมาย้ำฐานแถวโซนแนวรับก่อนหน้านี้นะ ก็คือตั้งฐานอยู่แถวสักประมาณ 26 บาทบวกลบแถวนั้นเนี่ย จะเห็น MACD มันพยายามยกขึ้นก็คือมี Divergence ถ้าภาพตอนนั้นแล้วซิงเกอร์ฟื้นตัวกลับขึ้นไปยืนเหนือ moving average ได้ผ่าน 30 บาทขึ้นไป โอกาสการกลับตัวมันจะมองว่าเป็นภาพที่ดูแข็งแรงถูกไหมครับ เพราะว่าราคานิ่งออกโซนด้านข้าง
อืม
ตั้งฐานแถว 26 บาทบวกลบ Indicator MACD มี Divergence และพยายามยกตัวกลับภาพโอกาสในการฟื้นตัวมันก็ดูค่อนข้างจะดีนะครับ แต่พอมันไม่ใช่ยืนไม่อยู่ ภาพที่พยายามกลับตัวมันพลิกกลายมาเป็น negative มากขึ้นว่าทำ new low แล้วก็ลงมาลึกด้วย มันก็เลยล้มภาพ Divergence ของตัว MACD ที่เคยเกิดขึ้นมางั้นสัญญาณในตอนนี้ถ้าซิงเกอร์จะฟื้นตัวเนี่ยโอ้มันจะต้องพลิกตัวกลับขึ้นไปผ่านแนวรับเดิมที่เคยมาเป็นแนวรับแถว 26 ผ่านแนวต้านผ่านตรงนั้นขึ้นไปให้ได้ เพื่อสร้างสัญญาณบวกชุดใหม่มันดูยากไกลมากขึ้นนะครับภาพในตอนนี้เวลาที่เราเห็นหุ้นถอยลงมาแรง
อืม
แล้วดีดตัวกลับขึ้นมาเนี่ยมันมักจะต้องใช้เวลาในการสร้างฐานนะ ผมไม่ค่อยเห็นจะเป็น V shape นะเนื่องจากตัวประเด็นของซิงเกอร์เนี่ยมันไม่ใช่แบบโรงงานมีปัญหาไฟไหม้หรือว่าเกิดอุทกภัยเกิดอะไรพวกนั้นไอ้พวกนั้นอาจจะมีแบบตกมาชันแล้วก็เด้งกลับขึ้นมาได้
ครับ อืม
ในตอนนี้ยังต้องตามดูกันอยู่ว่ามันเกิดภาพอะไรขึ้นบ้างก็เลยยังให้น้ำหนักทรงดูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เพราะว่าลงมาเรียกว่าเพิ่งลบภาพสัญญาณที่พยายามการกลับตัวขึ้นไปเลยต้องใช้เวลานานขึ้นในการฟื้นตัวงั้นถ้าจะให้เราดู
ครับ
pattern ก็คือเราจะชอบหุ้นที่ลงมาลึกโอเคครับก่อนหน้านี้ตอนที่แถวแถว26เนี่ยก็จ้องอยู่ว่ามันจะกลับตัวได้ไหมถ้ากลับตัวกลับไปเหนือเส้นแดงได้ภาพชุดที่แล้วจะดูสวยนะครับพอมันไม่ใช่คือมันควรจะพลิกตัว แล้วมันไม่พลิกพอมันหลุดมันก็เลยทิ้งตัวลงแรงงั้นตอนนี้โอ้โหแนวรับเดิมแถวๆนั้นเนี่ยมันเป็นแนวต้านที่ดูค่อนข้างจะแข็งนะคนที่รับอยู่แถวนั้นถ้าเด้งกลับขึ้นไปเขาคงขายเพื่อลดความเสี่ยงออกมาก่อนก็เลยกลายเป็นภาพดูไม่ค่อยสวยถ้าจะยกตัวอย่างจากตัวของ
อืม ครับ ครับ
ซิงเกิลครับงั้นถ้าเปรียบเทียบกันก็คือโอกาสในการฟื้นตัวถ้าเราเห็นมี divergence อะไรบ้างเนี่ยสัญญาณน่าจะดูสวยกว่าครับแต่ภาพตอนนี้มันไม่ได้เกิดภาพ divergence ของ MACD ขึ้นก็เลยยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ละกันนะครับถ้าเป็นภาพนี้ครับ
ครับ ครับ อาจารย์เปรมสุขครับ แม้ว่าจะมี Divergence แต่ก่อนหน้าที่จะเกิดสัญญาณ Divergence เนี่ยมันเป็นขาลงมาแม้จะมี Divergence แต่หุ้นก็ยังคงเป็นทิศทางลงต่อลักษณะแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็น Hidden Bearish Divergence ได้ไหมครับอาจารย์เปรมสุขครับ
ถ้าอย่างนั้นมันจะต้องตรงกันข้ามกันนะครับอันนี้มันไม่ใช่นะก็คือมันก็เป็น
ครับ
bullish divergence นั่นแหละ คือถ้าเป็นอย่างนั้นมันควรจะเป็นภาพที่กลับขากันนะครับก็เลยอธิบายไม่ถูกกันต้องเห็นภาพที่ชัดกว่านี้นะครับเป็นก็มันก็เป็น
ครับ
divergence คนละอย่างกันนะครับแต่อันนี้ยังเป็น bullish นะก่อนหน้านี้นะครับเพียงแต่ว่าหลังจากเกิด
ครับ
bullish divergence แล้วมันไม่กลับตัวอ่ะผมใช้ประมาณนี้แล้วกันถ้าเป็น hidden divergence มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเช่นตัวของ
ครับ
MACD มันถอยแต่ราคายกขึ้นอันนั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่งพอดีมันไม่ใช่รูปแบบของตัวนี้ครับ
อืม ครับ ครับนะครับ